เบิร์ดเทคนิคเปิดใจครั้งแรกนะครับหลังสูญเสียแตงโมลั่นอยากเปิดใจรักใหม่แต่มีเงื่อนไขที่แฟนๆแตงโมฟังแล้วแห่คอมเมนต์ สนับสนุนโดย TAKASE เพลง Our New Year
ขอมีแค่เรา จับมือกันไว้ไม่ว่าเรื่องใด
ฟังได้แล้วที่ YouTube TAKASE Official และ Music Streaming ทุกแพลตฟอร์ม เพื่อนๆคงจำได้นะฮะว่าเรื่องราวของแตงโมนิดา นักแสดงสาวที่จากไปอย่างกระทันหันทำให้คนไทยใจหายกันทั่วประเทศ และเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวที่หลายคนรอคอยก็โผล่ออกมาอีกครั้งนะฮะ เมื่อเบิร์ดเทคนิค อดีตแฟนหนุ่มของแตงโม ออกมาเปิดใจครั้งแรกผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ และนี่คือสิ่งที่แฟนๆอ่านแล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว เบิร์ดบอกตรงๆนะฮะว่าเหงามาหลายปีแล้วควรเปิดใจเปิดตัวกับคนที่สบายใจและรับในตัวตนของเราได้แต่สิ่งที่ทำให้ข้อความของเขาต่างจากคำพูดธรรมดานั่นก็คือเงื่อนไขที่เขาตั้งใจสำหรับคนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตครั้งใหม่คือต้องรักและให้เกียรติแตงโมในทุกๆวันทุกๆเรื่องรวมถึงไปหาที่หลุมศพในวันเกิดของแตงโมด้วยกันฟังแล้วนะครับเหมือนจะเป็นคำพูดของคนที่จมอยู่กับอดีตเพียงอย่างเดียวหรือไม่แต่อาจคิดว่าสิ่งที่เบิร์ดสื่อออกมานั้นคือยังคงให้ความสำคัญกับความทรงจำที่มีร่วมกันแต่ก็พร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้าแต่ขอให้คนใหม่ที่เข้ามาเคารพในความรักและความทรงจำเก่าของเขาด้วยแน่นอนนะครับว่าทันทีที่เขาโพสต์ข้อความนี้แฟนๆก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าขอให้เบิร์ดเจอคนที่รักเขาและรักแตงโมไปพร้อมกันนี่เป็นคำพูดที่ทั้งอบอุ่นและซึ้งมากชีวิตต้องเดินต่อไม่ใช่จมอยู่กับความเศร้าเป็นต้นจริงอยู่ว่าเรื่องราวของความรักและการเปิดใจครั้งใหม่หลังจากสูญเสียคนที่รักไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะสำหรับใครบางคนแต่เบิร์ดก็เลือกที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมาแบบไม่มีกั๊กแล้วก็ไม่ปิดบังนะครับเหมือนคนที่พร้อมที่จะยอมรับหัวใจตัวเองแล้วเดินต่อไปข้างหน้าแม้ว่ายังมีส่วนที่ผูกพันอยู่กับความทรงจำเก่าๆอีกมากมายสรุปสั้นๆนะฮะก็คือเวลานี้เบิร์ดยังคงจดจำแตงโมด้วยความรักแต่ก็พร้อมที่จะเปิดใจให้กับอนาคตของตัวเองในวันข้างหน้าพร้อมเงื่อนไขที่ว่าคนใหม่เข้ามาต้องเข้าใจและเคารพในสิ่งที่เขามีให้กับแตงโมอย่างจริงใจโพสต์นี้จึงกลายเป็นกระแสที่แฟนๆแห่อวยพรและแชร์กันต่อกันหนักมากนะฮะเพราะมันสัมผัสได้ถึงหัวใจของคนที่เคยเจ็บและยังพร้อมเดินต่อแบบอบอุ่นจริงๆพี่นิวเอไอว่าไงครับ
ผมคิดว่าการที่คุณเบิร์ตเปิดใจและตั้งเงื่อนไขแบบนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความรักและความทรงจำที่เขามีต่อแตงโมนะครับ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยว่า การจะเปิดรับใครสักคนเข้ามาในชีวิตใหม่หลังจากสูญเสียคนสำคัญไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เงื่อนไขของเขาก็ดูเป็นการให้เกียรติและรักษาความรู้สึกในอดีตไว้ด้วยครับ การแสดงความชัดเจนตั้งแต่แรกก็เป็นข้อดีนะครับทำให้ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกัน และเคารพในความรู้สึกลึกๆของเขาด้วย เป็นการให้เกียรติทั้งตัวเองและคนที่จะเข้ามาใหม่ในอนาคตครับ
เราเห็นแฟนๆเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจเบิร์ดอวยพรให้กับความรักครั้งใหม่ของเบิร์ดกันอย่างมากมายเลยทีเดียว
นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แสดงว่ามีคนมากมายที่พร้อมให้การสนับสนุนและเข้าใจคุณเบิร์ต ความรักครั้งใหม่ก็อาจจะเป็นกำลังใจและนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเขาได้นะครับ ผมก็หวังว่าเขาจะได้พบเจอกับความสุขครับ
โอเคฮะ ขอบคุณ พีนิว เอ ไอ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ พีนิว ด้วยนะครับ สวัสดีครับ